Anna, ăn à Ăn thắc vô thắc hóm Thì đồng đơ nó À Soi vậy say Anna, thúng vậy con Mà chẳng là mà phụ, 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 và điều Mà <laughs> ้เนาะเข้มคืนเข้มคองแล้วทั้งนั้นเนาะอ่เป็นชีหามแบบใด้มาจักบุรณะซบราณเอาสิไปบึ้งจยางไรก็คือว่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกทุกท่านเนาะผมพ่อกับบัจิตอุทมพรคือเก่าวันนี้บัจิตกับทางสามีนาได้รับมอบหมายงานจากทางอาจารย์เพิ่นเนาะอ่า vô bộ lang vô lang xe năm khèn năm khèn xe kết vậy xe kết vậy à thương đơ là đơ nó ăn thường ngọt thường ở ở bình là kiếm mềm kiếm chỉ buộc thì được mực mực phi mực phai nè mực phi quay thương tầm tầm mana đó thì tầm mực hung nó kiếm vậy ฮึบมาอันนี้เป็นปลาหมึกที่ว่าพอหักเนาะคนซื้อมาทำมาทำมาสบายดีเนี่ยมีนะสบายดีชาวเมืองที่ไรอึบอ่า <ừ. S 2> ล่างก็ถื <ứng? S 2> ล่างบ่อักก็ได้ผักนะเออล่างขนาดนั้นล่างได้มือยังจับใส่จับใส่เแบบพว่ารักนี่ก็ต้องหั่นได้หนิ okay, หนไม่ได้ฮบพักนี่หั่หนได้ผักนี่ได้ทำยู่นอกได้ก็ได้ไม่เหนือหรอกฮาดูมันคลิกน้ำแน่พี่ตัวนี้โอ้ยลายอย่างเลยเนี่ยเป็นพืชผักแน่หลายอย่างมันนี่ก็ได้ เกียมคองเนาะขึ้นบ้านน้องเตี้ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อให้แม่อ่ามื้ออื่นแม่เอ๋ยนี้เป็นเมนูปลาหมึกเนาะอืต้มบ่ได้ก็ได้อ่ามาเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอยอ่าเบิ่งซุมไปนํากันมีหยังอีกแน่นอ มีมะคุงมกเทียมนมีมะเขือน้ำเนยสทำเเดียวสิตั้งกล้องไว้ก่อนเขียมพร้อมคือกันล่างบ่ล่างเนาะล่างบที่ย่างช่หเอางไมใส่ใัดใด้ ำคือกันเลยพี่น้องเด้อครับเลยเตรียมพร้อมนี่สิเป็นมักเขือเนาะมักเขือตัวนี้แต่ว่าเครืตําเครื่องปรุงเนี่ยบ่คิดคิดแล้วสิบ่ได้ปรุงเนาะเอาเตรียม

นี่แหละพี่น้องเราหานเราเองก็ได้พอดีบ้ามื่อนี้นะประิตเองเนาะอ่าได้รับข่าวดีพร้อมพี่น้องเอ้ยอ่าในเรื่องค่าสร้างอ่าทางสพอเราผ่าเงินมาแล้วว่าสันก็เดี๋ยวเดี๋ยวชีมอมให้ทางนี้นะอึบอืมหนักเตหนักเเลยนาะชึบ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 อาบึงว่าสิเป็นจังไดเนาะ นักบ <c oughs> uh. mm ่ต hmm. ื่นอ่ะโอ้ยฮเราะไป้งนอนักเนาะเพนนี่เพน่านรหนอันนี้เป็นของเนาะเดี๋ยวสิหันอยู่นี่เลยเนาะมันจังเย็นเนาะ หันยังอยู่หละตัวก็ลำนี่เดี๋ยวเห้เพิ่นไปหันเดียวนี้พุ่นเขาทังในพุ่นบานนี้อ่าทังในพุ่นในรถบาดนี้พี่นอะไยเนาะเซอร์ไพร์สโต๊ะอไนั่นปะอ๋อได้ได้ แต่ลทนชันชกระปุนห้าสิบโลเต็มรถอะเี่ยพี่เนพ่นห้าสิบโลเราบอกว่าให้เก็บแบบนี้ด้วยครับจะของหพนจะขอหพนบอกว่าอคกระปุนเนาะห้าสิบโลฮึบ Nhì đây, nó oh, ổ lại like. Thì biết lại xì kìa vậy Phát này thì bởi chứ xì Hành nó này, nó à, Hành nó này à, mù phân, phòng năm phòng ph đây phía đồng này nó à, xin mù năm này bởi chứ xì hành Hạp, hạp nấm đây bơ Mà, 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 เดี๋ยวเบิ่งนํากันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเป็นจังได๋ติดตามรับชมเบิ่งนํากันเด้อเนาะอดพี่น้องเอ้ยกิประมาณนี้แหละก็ปุ้นบ่จิตเองก็เอามาปาไว้อยู่ทางในก่อนเนาะ50โลบ่ทันไดถือว่าเต็มเฮือนเนาะอ่าเต็มโต๊ะพี่น้องเอ้ยไปซะไปเนาะอ่าเดี๋ยวบ่จิตเองสิออกไปเบิ่งทางข้างนอกบัดนี้ทางมีนาเองก็กําลังอน่ะสจัดแจง เนาะอ่าส no. uh, si uh, si no. uh, no. ิจ um. ัดแจงอ่าเรื่องผักเรื่องนี้บิดสิเองก็สิหั่นผักซอยเด้บาดนี้ก็ได้เนาะมีนาเพิ่นก็ล้างอ่าล้างักล้างหญ้าเนาะบ่สิเล่นกันพุ่นเดียวประเภทพวกเนื้อหมูน่ะเดียวจังหั่นน้ําลงเนาะอืมเดี๋ยวหั่นักให้มันอ่าสําเร็จแล้วก็สิอ่าน้ําก้อนไว้พี่น้องเอ้ยให้มันเย็นเนาะอืมมีนาก็กําลังล้างอยู่พี่น้องเอ้ยเอออันนี้ก ออกเวิร์ดนน่ออกล่างออกล่างเวิดหนพีน่องเลยหุง่มงมาตงออกไปล่างเห็มันชาเนาะพอนมือ,อพอดบอลคือเกี่ยมเลยปาดใซ่ปาดไซรรถถังนะพี่น้องเลยได้คือ,อผม,อมาห,มหุงบ่ก่มีนะเนี่ยที่ไม่เข่า หน่อยกูห้มึนแล้วนะไม่ชขคยวอันนี้

để mà khung con dăm bại kia mà khung bại yam là cái xe mặc khung nữa từ vì thứ tiền mặc khung này mặc nó này, mặc kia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  nó kia mặc kia mặc Nó bữa đi giảm nhất phải đi sâu rượu bụi đi nè bài bóng rau bơi sụp cái sụp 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 súp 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 Tôi thật đó. Hãy subscribe cho kênh Ghiền

ก็ชื่อมาแล้วครืชื่อมาแล้ว bụng bừng bụng trắng đồng này bụng chiếc tăng cả phút khóng khóng năm tháng qua chứ hẳn chứa nỉ đấy, phía Hà Nội là ngay đấy bên cạnh เล่นการท็ดหน้าที 4, 5, 5. ่ของไปนัแล้วนี่คือประเภทพวกน่าตั้มอันนี้พูนหลักๆหน้มูพขนพี่้องเลยมมูเดยวเดยวเจับมันบกนั่บบ่บไปจับุกไว้แลเแล้วก็จับเแล้วก็ะรเงยันบุบูดรอันนี้นะ คมณับเพื่น่ทำมือมาทั้น่ะคุมาทั้งอยู่เพื่อนกับเอาไปเราแทในเองที่ในครัวอยู่พุ่นกับมีหลายเนาะเที่เนาะ อือคนทลายันจำแต่อันนี้มันสิมีหลายคนเห็นอยู่หรอกเราสิ้นหมูนะบรจิตชีซับไวนะ้เนาะ chốt còn, phi động ấy, chốt nó, mà phi động với điều, siết thắt nó, cái này phi động ấy, thắt hôm sớm nó, siết vậy rồi là phi động thằng này cái, thằng minh này, nó, thằng cái nào, nó, đi tắm tắm sông, mương nữa, phi động đây, phi động thằng này nó <laughs> กำลังอันน่ะ <upcoming> ห <services> um ัน <peine> ผ <languages> <ification> ักอยู <Overwatch> ่ไปค่สอืมใส่ผักหอมพี่น้องเด้อเนาะอ่าซอยไว้ใส่อันน่ะคุมไว้ก่อน่านมื้ออื่นจังว่าโๆๆบเดียวเลยว่าซั่นนี่พี่น้องแม่นกลังเตรียมพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกลังเตรียมพร้อมกลังเตรียมพร้อมอื

ก็จะมาทำอะไ บ้าคนในโอ้ยเว้าก็ถึงเฮาเฮ จดอร่อยเนาะจรหนังกุ้มไะช่เจ้าเน่ยเามันอยู่ในตัวันแล้วพอดีสีเ็สพักให้มันเดี๋ยวแีทำสิ้นต่อเนาะสิ้นในหันมาคิด้องเลพี่ตงค กงตันเนาะตามติพี่รองเลยเนาะโอเคหมกระตุกแล้วพี่รองเลยบันิตันฟามาอีบัน้เนาะมาชิ่ดินกันดิกพักเลได้หลายตัดแล้วตอนนี้พึ่เ่นั้นแงโอเคเลยแหละตดถุงพี่้อง้ย ที่นเดี๋ยวซีต้งกหนอบเนียังไหนะครับเ้าเีข้ตู้แรกนะไมว่าเอาคาไตรงนะจุล

khi nào người đưa <laughs> xe xuống tận đó, đây, à, được.

แบานนี้ก็ได้ยังอยู่ในขั้นตอนโครงการาเกียมอยู่เนาะแต่ว่าเรื่องสิ่งนี๋ยวเฮ็ดตามดังก่อนเดอ้อพี่น้องเดอ้อแต่ว่าคลิปนี้มันก็นยาวพอสมควรแล้วอย่างก็จะจบคจิกก่อนเด้อพี่น้องเดอ้อเนาะโอเคพี่น้องเอ๋ยสบายดีสบายดีเดอ้อ